โอเคครับ สวัสดีครับผมเจษ
Cuerpo, sara mo na yan!
ก็ช่วงนี้หายไปนานนะครับ เพราะว่ามีหลายอาการนะครับ มีทั้งอาการอกหัก อาการหมดไฟ แล้วก็กดงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไปออกกำลังกายลดความอ้วนมา
Surprise, motherfucker.
โอเค วันนี้พอดีดูในกลุ่มนะครับ ดูในกลุ่ม Lineman Rider Lineman นนทบุรีแล้วก็ Lineman ต่างๆ blah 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 นะครับ ว่าอ่าตอนเนี้ยการใช้เครื่องช่วยกดครับ เครื่องทั้งจอยไฟฟ้า จอยกดมือแล้วก็หัวนมมหัศจรรย์นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือแอปพลิเคชันช่วยกดงานตัวใหม่นะครับ macro ตัวใหม่ M ตัวใหม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนก็บอกมันใช้กันแล้ว สายขาวสายกดมือ สายพลังนิ้ว สายนิ้วพิฆาตอย่างเราเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกดงานได้เลยเหรอ จริงอ่ะ ผมมาวิ่งงานได้วันหนึ่งประมาณพันถึงหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ โดยปกติแล้วเขาย้อนคลิปให้ดูสองวันที่แล้ว เธอรู้ไหมเนี่ยตั้งแต่เธอจากไปอ่ะเราไม่มีคนช่วยใช้ตังค์งานตั้งแต่หกโมงถึงสองทุ่มจะพันสองว่าจะ พันสองกับหนึ่งพันนะครับ แต่ว่าในการทำคลิปเนี่ยอาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาการทำคลิปเนี่ยมันต้องถ่าย มันต้องแบบตัดต่อเนี่ยขอแค่ สิบหกถึงยี่สิบตัว ขอยอดแปดร้อยพอ จะได้รู้ว่าเออมันยังอยู่ได้ไหมนะครับ ยังทำได้ไหมสำหรับสายมือ แบบไม่อยากโกงใครอ่ะมันมันกระจอกอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าวันนี้นะครับ ไป let's go ก่อนรับออเดอร์เพื่อการที่เราจะเคลมได้นะ เราต้องโทรถามลูกค้าก่อนนะครับ confirm ออเดอร์ก่อนนะ เพื่อความแบบว่าเพื่อความชัวร์ในการเคลมอาหารนะครับ สวัสดีครับ LINE MAN นะครับความปลอดภัยนะครับ ก็พยายาม confirm ออเดอร์ก่อนทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นจะต้องเข้าเนื้อนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ confirm ออเดอร์มันจะเคลมอาหารไม่ได้นะครับ ที่อร่อยข้าวผัดที่ดีคือข้าวผัดอเมริกัน แต่ว่าเธออย่าผัดใจไปจากฉันก็พอ ฮอดูอาการอกหัก ทักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เพิ่งจะตอบเก้าโมงหมายความว่าไงวะ ร้องไห้แป๊บ เศร้า หวานนมที่ว่าหวานมันนะคงไม่สำคัญเพราะฉันรักเธอ ตัวที่สามแล้วก็กดไม่ยากนะไม่เข้าใจว่าจะโกงกันทำไม อยากกินช็อกโกแลตปั่นมาไปคาเฟ่นะครับแต่ถ้าโดนเทก็มาหา LINE MAN คนนี้นะจ๊ะจบจบ ได้สิบตัวสี่ร้อยสิบสองแล้วกดโคตรง่ายเลยไม่รู้จะใช้โปรทำไม ไม่เข้าใจเลยดูดิ กินข้าวนอนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันเดี๋ยวเรามาต่อตอนเย็น อีกสิบตัว ครับ ได้ห้าร้อยสามสิบหกแล้วอีกสองร้อยกว่าบาท วันนี้ก็จะเลิกแล้ว
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งนะครับ ได้แปดร้อยหนึ่งบาทครับ อย่างที่เห็นครับ มันก็ไม่ได้กดยากอะไรมากมายนะ ผมเริ่มตัวแรกวันนี้นะครับ ผมเริ่มตัวแรกวันนี้นะ วันที่ยี่สิบสองนะครับ แปดโมงเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็วิ่งเรื่อยมาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ แล้วผมก็มาพักตอนบ่ายสองนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หกชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็มาพักตอน สิบสี่ศูนย์หนึ่ง เห็นไหม แล้วก็วิ่งต่ออีกทีตอนห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงครึ่งนะครับ หกชั่วโมง หกชั่วโมงนะครับ แล้วก็มา สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น สิบชั่วโมงพอดีนะครับ ได้ทั้งหมดแปดตัวนะ สิบแปดตัว แปดร้อย แล้วก็ใช้เวลา สิบชั่วโมงนะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะ ไม่ ไม่ ไม่เข้าใจว่าจะสรรหาอะไรมาใช้กันทำไมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปท้ายคลิปดีกว่านะครับ วันนี้ไป สถานที่น่ากลัวชิบหายเลย แล้วกูจอดรถ โคตรเอาอะสัตว์ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย โชคดีนะ ได้ตัวสุดท้ายนี่ได้เจ็ดสิบเก้าบาท ช่วยชีวิตไว้แปดร้อยพอดีเลย ถ้าไม่งั้นก็น่าจะต้องวิ่งอีกสองรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่า
โอเคครับ ก็วันนี้วิ่งมาทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะครับ ก็ออกตั้งแต่แปดโมงนะแปด แปดละเก้า แปดละเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับ หกชั่วโมงแล้วผมก็นอนนะ ออกมาใหม่ก็ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แต่มันก็ยังได้แปดร้อยอยู่นะ ไม่เข้าใจว่า เฮ้ย จะโกงทำไมวะ ก็ยอดก็ไม่ได้กระเตื้องขึ้นหรือลดลงมากกว่าเดิมครับ ยังไงก็ อย่าไปคิดไปเองนะครับเพื่อนๆ มันอาจจะยากก็จริงแต่ว่าลองแบบ หา Wi-Fi หรือว่าลงทุนโทรศัพท์ที่ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ยอดก็จะยังยังเหมือนเดิมครับ ผมใช้ OnePlus เจ็ด ที ก็ ยอดก็ยังเท่าเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ยังไงก็เอาใจช่วยเพื่อนนะครับ อย่าเวลากดงานไม่ได้ก็อย่าแบบว่า มโนไว้ว่าไอ้แม่งโปรอ่ะเฮ้ยแม่งขึ้นช็อตไฟฟ้าว่ะแม่งเหี้ยอะไรวะ อย่าไปสนใจมากครับ ใช้สมาธิอยู่คนเดียวแล้วก็อย่าคุยมากแค่นั้นเองไม่มีอะไรแนะนำครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ อีกแค่ ยี่สิบ คนผมก็จะสามารถสร้างรายได้ผ่าน YouTube ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว จบคลิปนี้จะไปเขาใหญ่ครับ ยังไงก็ ฝากดูคลิปไปเขาใหญ่ผมด้วย อ่า ผมเป็นลุยสายลุยคนเดียวอยู่แล้ว อยากจะไปปีนเขาไอ้สัตว์โดดน้ำตกแม่งคนเดียวเลย ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ยแล้วจะใช้แอปโกงหรือใช้เครื่องช่วยโกงไอ้เหี้ยอะไรแล้ววิ่งได้น้อยกว่ากูนะมึงแม่งกะโหลกอ่ะไปไปไกลๆไปกูใช้มือกดอยู่ได้แปดร้อยเลยไปไปไปไกลๆ